สวัสดีครับ ผมหมอต้นนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดในเรื่องของการฉีดคางกัน เรามาอัปเดตกันว่าปัจจุบันการฉีดคางเนี่ยเรามีวิธีการฉีดที่ต่างไปยังไงบ้าง แล้วเราฉีดยังไงเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดูเป็นธรรมชาติใบหน้าละมุนและเข้ารูปนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องพูดถึงความสำคัญของบริเวณคางและใบหน้าส่วนล่างกันก่อนนะครับ ซึ่งคางเนี่ยจะเป็นส่วน part หนึ่งของ lower face ซึ่ง lower face เนี่ยครับอย่างที่เรารู้กันว่าความสำคัญของ lower face เนี่ยคือในเรื่องของทำให้สัดส่วนของใบหน้านะมีความลงตัวมากขึ้น ดูเป๊ะขึ้นหน้าดูยาวขึ้นดูเรียวขึ้น และที่สำคัญนอกจากนั้นนะครับ จะทำให้ใบหน้าเราเนี่ยมีความต่อเนื่องกันและดูละมุนมากขึ้นนะฮะอีกอันนึงที่เรามักจะลืมกันไปและไม่ค่อยได้คิดถึงก็คืออารมณ์ที่เราแสดงออกที่คนอื่นเขามองเราด้วย เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูจากเคสนะครับ เคสแรกนะครับเป็นเคสผู้หญิงไทยนะครับ เคสนี้นะฮะมาหาผมถ้าเรามองภาพครึ่งบนเนี่ยจะเห็นได้ว่าด้านบนเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับมีปัญหาใต้ตาเล็กน้อย ทีนี้ผมลองเปิดในส่วนของ part lower face ให้ดูนะฮะสังเกตว่าพอเปิด lower face มาเนี่ยใบหน้าของเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยดูรู้สึกว่าอารมณ์เนี่ยดูแมนเกินไปนะครับใบหน้าเขาดูค่อนข้างดูดุนะฮะทำให้รู้สึกว่าหน้าเขาเนี่ยไม่หวานไม่มีความละมุน เดี๋ยวมาดูครับว่าพอผมแก้ไขแล้วเนี่ยผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง สังเกตได้ว่าพอเราปรับแก้ไขในส่วนของ lower face ไปนะฮะสิ่งที่ได้เนี่ยหน้าเขาเนี่ยดูละมุนขึ้น ดูหวานขึ้น สังเกตว่าใบหน้าเขาดูที่ดูแมนดูบึ้งตึงของเขาเนี่ยหายไปนะครับเดี๋ยวมาดูอีกเคสหนึ่งครับ อีกเคสหนึ่งนะครับคล้ายๆกันนะครับเคสนี้ถ้าเรามอง part บนเนี่ย ปัญหาเขาเนี่ยมีแค่ใต้ตาคล้ำนิดหน่อย คนนี้นะฮะตาเขาโตค่อนข้างคมสวยเลยนะครับทีนี้มาดูส่วนล่างกันครับ ตาที่ดูคมของเขาบวกคางที่ดูค่อนข้างตัด และดูค่อนข้าง strong ค่อนข้างแข็งของเขาเนี่ยมันทำให้ใบหน้าเขาเนี่ยดูค่อนข้างดุไปนิดนึงนะครับดูแมนเกินไปเมื่อบวกกับตาที่คมของเขานะครับทีนี้พอผมแก้ไขให้เขามาดูกันครับ สังเกตเลยเห็นไหมฮะว่าใบหน้าเขาเนี่ยดูหวานขึ้น ดูละมุนขึ้น มีความ attractive ดูน่าดึงดูดมากขึ้นนะครับ อันนี้แหละครับคือความสำคัญของ lower face อีกอย่างที่เรามักจะลืมกันไปคือในเรื่องของอารมณ์นะครับ ในผู้ชายกับในผู้หญิงเนี่ยจุดนี้เราก็ต้องคำนึงให้แตกต่างกันด้วย ในผู้ชายเนี่ยเรายังต้องรักษาความเป็นผู้ชายของเขาความแมนของเขาเอาไว้ ส่วนในผู้หญิงเนี่ยไม่ควรจะฉีดที่ให้กว้างจนเกินไป ฉะนั้นเวลาเราฉีดคางเนี่ยครับสิ่งที่เรามองเนี่ยไม่ได้แค่ให้มันพุ่งกับยาวอย่างเดียวละเราก็ต้องมองด้วยกันทั้งหมด 3 อย่างด้วยกัน มาเริ่มกันที่อย่างแรกก่อนนะครับ อย่างแรกในเรื่องของความยาวสัดส่วนเนี่ยแน่นอนครับเราก็ต้องฉีดไปตรงชั้นกระดูกอยู่แล้วเพื่อเพิ่มความยาวเพิ่มความพุ่งออกมา แต่ถ้าเราฉีดมากจนเกินไปก็จะเป็นเหมือนสมัยก่อนที่เราฉีดกันเน้นแต่ปลายคางอย่างเดียวมันทำให้คางดูแหลมและดูย้อยจนเกินไป เวลาเรายิ้มออกมาเนี่ยคางก็จะดูห้อยลงมานะครับ อันที่2นะฮะในเรื่องของอารมณ์ของใบหน้าเนี่ยเราก็ต้องมองแล้วครับว่าใบหน้าของคนไข้อย่างในเคสผู้หญิงบางคนเนี่ย คางเขาดูตัดคางเขาดูพับจนเกินไป หรือว่าคางเขาดูแมนจนเกินไป เราก็ต้องแก้ไขจุดตรงนี้เนี่ยให้เขาดูละมุนขึ้น และมีความต่อเนื่องกับตัวคางที่เรายืดออกมามากขึ้นด้วยครับ และอันที่3ครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันที่สำคัญและเป็นเทคนิคใหม่ในปัจจุบันก็คือ เราก็ต้องมาดูในเรื่องของการแสดงสีหน้าด้วยครับว่าเวลาเราแสดงสีหน้าออกมาเนี่ยคางของเราเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วคางเราสวยแล้วแต่พอเราแสดงสีหน้ากลายเป็นว่าคางเราย่นคางเราดูเป็นก้อนมันก็ไม่สวยเหมือนกัน ฉะนั้นเทคนิคสุดท้ายที่เราต้องดูกันคือในเรื่องของหลักการที่ใช้ตัวฟิลเลอร์เนี่ยไปช่วยลดในแรงในการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อที่เราต้องดูนะครับก็คือกล้ามเนื้อบริเวณปลายคางตรงนี้นะครับ อย่างเช่นกล้ามเนื้อที่เกาะตรงปลายคางตรงนี้จะทำให้คางเนี่ยดูพับขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ดูลักษณะคางย่นดูลักษณะคางดูเป็นคางบุ๋มคางไม่เรียบนะครับเวลาเรายิ้มหรือแสดงสีหน้า และอีกอันหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อที่เกาะบริเวณมุมปากตรงนี้นะครับ ซึ่งมัดนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราเบะปากหรือว่าเราพูดหรือเรายิ้มบางครั้งเนี่ยมันทำให้มุมปากเราดูตก และคางดูไม่เรียบนะฮะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ไข 2 มัดนี้เพื่อให้ เคสออกมาเนี่ย ดู smooth ทั้งเวลาอยู่เฉยๆ และสวยเวลาที่เรายิ้มด้วยหรือว่าแสดงสีหน้าด้วยนะครับ ดังนั้นเวลาฉีดคางเนี่ยผมก็จะใช้ทั้งหมด 3 เทคนิคนี้ด้วยกันนะครับ เพื่อที่ให้คางออกมาดูสวยอย่างเป็นธรรมชาติและใบหน้าดูละมุนรับกันมากขึ้นนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีเคสตัวอย่างให้ดูว่าพอเราใช้ทั้ง 3 เทคนิคนี้ในการแก้ไขปัญหาคางกับ lower face เนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เคสนี้นะครับก่อนฉีดจะเห็นได้ว่าใบหน้าของเขาเนี่ยรูปหน้าเขาดูค่อนข้างเป็นลักษณะของ square shape หรือเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็กลมนิดๆนะฮะซึ่งมันทำให้หน้าเขาเนี่ยดูแมนไป และลองสังเกตตรงปลายคางเขาครับเห็นไหมฮะคางเขาเนี่ยลักษณะของคางบุ๋มคางย่นทำให้หน้าเขาเนี่ยดูค่อนข้างบึ้งดูค่อนข้างดุ นะครับ เดี๋ยวมาดูหลังแก้ไขกันนะครับว่ารูปหน้าเขาเปลี่ยนเป็นยังไงบ้าง หลังทำทันทีในส่วนของหน้าตรงเนี่ยจะเห็นได้ว่าคางเขาเนี่ยดูยาวขึ้นดู smooth ขึ้นเลย อารมณ์ของเขาเนี่ยดูสดชื่นขึ้นเห็นไหมฮะ อีกอันนึงที่สำคัญก็คือในส่วนของกรอบหน้าของเขาดูคมชัดขึ้น มีความต่อเนื่องที่ดีขึ้น เดี๋ยวมาดูด้าน 45 องศากันครับ เวลารักษาคนไข้เนี่ยเราก็ต้องดูให้ครบทุกองศานะครับ เพื่อที่คนไข้เขาจะได้สวยในทุกๆจุด ในส่วนของ part 45 องศาเนี่ยคางนะครับ ปลายคางกับตัว jawline เนี่ยมีความต่อเนื่องมากขึ้น คางดูพุ่งไปข้างหน้ามากขึ้นครับ แล้วที่สำคัญคือใบหน้าเขาเนี่ยดูมีความลงตัวมีความหวานมากขึ้น อารมณ์ที่เขาดูโกรธหรือว่าดูแบบบึ้งตึงเนี่ยมันหายไปหมดเลยนะครับ ใบหน้าเขาเนี่ยมีความละมุนดูกลืนนะครับ ดูต่อเนื่องกับ jawline มากขึ้นด้วยครับ เดี๋ยวมาดูรูปด้านข้างกันนะครับ จะเห็นได้ว่าด้านข้างของคนไข้ก่อนทำเนี่ย jawline ของเขาเนี่ยมีปัญหานิดหน่อยคือขาดความคมชัด บริเวณคางจะเห็นได้ชัดว่าคางเนี่ยขาดการพุ่งไปข้างหน้านิดนึงนะครับ แล้วมีคางพับ และอีกอันหนึ่งที่เราเห็นชัดเลยด้านข้างก็คือในเรื่องของกล้ามเนื้อบริเวณมุมปากที่เกาะกับบริเวณ jawline ตรงนี้จะทำให้เห็นลักษณะของรอยย่นนะครับ ตรงบริเวณข้างๆคางกับตรงบริเวณมุมปากนะครับ ทีนี้พอหลังแก้ไขสังเกตได้ว่า jawline ของคนไข้เนี่ยดูคมชัดมากขึ้น คางดู smooth ขึ้น ดูมีความพุ่งไปข้างหน้ามากขึ้น และที่สำคัญรอยย่นนะครับ ดูลดลงอย่างชัดเจนครับ ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเวลาคนไข้แสดงสีหน้ากัน อย่างเคสนี้เวลายิ้มนะครับคนไข้ยิ้มแล้วเนี่ยจากเดิมที่มีความบึ้งตึงพอยิ้มแล้วเขาดูสดใสชื่นดูสดชื่นขึ้น แต่อารมณ์อื่นๆนะครับเวลาเขาแสดงสีหน้าเวลาทำปากจูเวลาดูดหลอดอย่างเงี้ยใบหน้าของเขาเนี่ยเห็นกล้ามเนื้อชัดเจนมากขึ้น ดูมีรอยย่นดูเป็นกระเปาะชัดเจนมากขึ้น จากที่เดิมก็เป็นกระเปาะอยู่แล้ว หลังจากที่ปรับแก้ไขในส่วนของกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าเวลาคนไข้ทำปากจูเนี่ยกล้ามเนื้อของเขาดูลดลงอย่างชัดเจนเลย ดู smooth ขึ้นกระเปาะตรงที่เป็นรอยย่นดูหายไปหมดเลยครับ เมื่อกี้เราดูในเรื่องของการยิ้มไปแล้ว การทำปากจูไปแล้วเหลืออีกมุมหนึ่งครับที่เราต้องดูเรื่องของการแสดงสีหน้าก็คือเวลาคนไข้เบะปาก ซึ่งเวลาคนไข้เบะปากเนี่ยสิ่งที่เราเห็นมากขึ้นก็คือในเรื่องของ กล้ามเนื้อบริเวณมุมปากกับบริเวณคางที่มันจะดูเป็นกระเปาะและดูย่นชัดเจนมากขึ้นนะครับ อย่างเคสนี้พอเวลาเขาเบะปากออกมาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าคางเขาดูเป็นกระเปาะขึ้น กล้ามเนื้อมุมปากเห็นลักษณะรอยย่นรอยพับมากขึ้น หลังจากที่ผมปรับแก้ไขบริเวณกล้ามเนื้อไปจะเห็นได้ว่าบริเวณคางเวลาคนไข้เบะปากเนี่ยดูเรียบขึ้นดูเป็นกระเปาะน้อยลง และตรงมุมปากดู smooth ขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งเวลาเราแก้ไขปัญหาคนไข้เนี่ยเราต้องอย่าลืมนะครับว่าเราต้องแก้ไขในทุกมุมมองนะครับ ทั้งเวลาคนไข้อยู่เฉยๆ แล้วเวลาคนไข้แสดงสีหน้า เพื่อที่จะเก็บปัญหาคนไข้ในทุกๆ จุด และคนไข้จะได้สวยในทุกมุมมองครับสำหรับใครนะครับที่ยังมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ lower face หรือว่าต้องการปรึกษาปัญหารูปหน้าผิวหน้านะครับ ก็สามารถส่งข้อความมาทาง inbox ทาง LINE แอดได้นะครับ ผมกับทีมงานจะคอยให้คำปรึกษาอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ